คนสมัยนี้ก็เข้าใจยากนี่ครับแถมไว้ใจยากอีกต่างหากเพราะว่าบางคนเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งนานแต่พอโตมาการเวลาเปลี่ยนไปกลับเชื่อใจอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเราออกมาส่งคุณสามีไปทำงานพร้อมกับอวยพรคุณสามีไปด้วยนะครับแล้วสักพักหนึ่งนะครับคุณสามีนางเอกของเราก็ได้มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยก็คือคุณสามีนางเอกของเราเนี่ยทำงานเป็นผู้กำกับนั่นเองแต่ว่าพอถ่ายทำไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านหน้ากล้องทางด้านทีมงานก็ได้สั่งหยุดชั่วคราวนะครับแต่ว่าสามีนางเอกของเราเนี่ยก็ได้แอบคิดนะครับว่าผู้ชายคนนี้ทำไมหน้าคุ้นจังจากนั้นก็เลยรีบวิ่งตามมานะครับพอหันหน้ามานั่นเลยครับผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนคุณเพื่อนสนิทเนี่ยก็ดีใจเลยนะครับก็เลยได้ถามว่านายมาทำอะไรอยู่ที่นี่ทางด้านสามีนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าวันนี้ฉันมาถ่ายงานนะจากนั้นสามีนางเอกของเราก็เลยได้ขอเบอร์ไว้นะครับผมก็บอกไปด้วยว่าฉันทำงานยุ่งนิดนึงนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันจากนั้นทั้งสองคนก็เลยแยกย้ายกันนะครับพอตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับสามีนางเอกของเราก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้เจอเพื่อนเก่าด้วยนะทางด้านนางเอกของเราก็เลยดีใจเลยนะครับนั่นเลยครับนางเอกของเราก็สนิทกับผู้ชายคนนั้นเหมือนกันก็คือตั้งแต่สมัยเรียนนะครับฝีมือในการถ่ายรูปของเพื่อนสนิทคนนี้ค่อนข้างจะเก่งถึงขั้นว่าเป็นหน้าเป็นตาให้โรงเรียนเลยนะครับแล้วในตอนนั้นนะครับนางเอกของเราก็ชอบให้เขาถ่ายรูปให้ด้วยนะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกกับคุณสามีนะครับว่าทำไมไม่ชวนเขามากินข้าวที่บ้านล่ะฉันเองก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะคุณสามีก็เลยได้บอกว่าผมชวนเขาแล้วเดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวเขามาหาจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้ชวนกันกินข้าวนะครับถัดมาที่คุณเพื่อนสนิทนะครับถึงแม้ตอนเรียนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งแต่ว่าตอนนี้นะครับมันเองเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้กำกับเลยแต่ว่ามันเองก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามนะครับมันเองก็ยังได้บอกกับตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นผู้กำกับดังให้ได้แล้วก็ได้หยิบกล้องตัวโปรดขึ้นมาแล้วก็ได้บอกนะครับถ้าฉันดังเมื่อไรฉันจะไปขอเธอแต่งงานนั่นเลยครับมันเองเนี่ยแอบชอบนางเอกของเราอยู่แล้วมันเองก็ยังไม่รู้นะครับว่านางเอกของเราแต่งงานกับพี่ผู้กำกับไปแล้วถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันหยุดนะครับพระเอกของเราก็ได้มาหาพี่ผู้กำกับพอมาถึงก็ได้จ้าเอกกับนางเอกไอ้พระเอกของเราก็เลยตกใจเลยนะครับพี่ผู้กำกับของเราก็เลยได้บอกว่านายคงยังไม่รู้สินะว่าเราสองคนแต่งงานกันแล้วไอ้พระเอกของเราก็น่าเสียนะครับแต่ว่ามันเองก็ต้องยิ้มกลบเกลื่อนไปหลังจากนั้นพี่ผู้กำกับของเราก็เลยเชิญเข้ามาในบ้านพอเดินเข้ามาพระเอกของเรายิ่งตกใจหนักเลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของพี่ผู้กำกับของเราแต่ละชิ้นนะครับมีแต่ของแพงทั้งนั้นแต่ว่าพี่ผู้กำกับของเราก็ได้พูดถ่อมตัวนะครับว่าฉันเองก็เก็บตังค์ซื้อชิ้นสองชิ้นนี่แหละแล้วนายล่ะใช้กล้องรุ่นไหนอยู่พระเอกของเราก็เลยหยิบขึ้นมานะครับพี่ผู้กำกับของเราก็ตกใจเลยเพราะว่าเป็นกล้องตัวเก่าตั้งแต่สมัยเรียนนั่นเองจากนั้นพี่ผู้กำกับของเราก็เลยไปหยิบกล้องเก่าตัวหนึ่งขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ได้บอกว่าตัวนี้ฉันไม่ค่อยได้ใช้แล้วนายเอาไปใช้ก่อนก็ได้นะไอ้พระเอกของเราก็รีบปฏิเสธเลยนะครับว่ากล้องตัวนี้มันแพงมากเลยนะถ้าฉันเอาไปใช้แล้วทำพังเนี่ยฉันจะเอาตังค์ที่ไหนมาใช้นายพี่ผู้กำกับของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกฉันเชื่อในฝีมือนายบางทีกล้องตัวนี้อาจจะทำให้นายมีชื่อเสียงมากกว่าฉันก็ได้นะจากนั้นพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณนะครับแล้วหลังจากนั้นทั้งสามคนก็เลยชวนกันกินข้าวแล้วก็พร้อมกับชนแก้วด้วยนะครับหลังจากชนแก้วได้สักพักหนึ่งนะครับพี่ผู้กำกับของเราก็ไม่ไหวนะครับหลับคาโต๊ะเลยไอ้พระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าเขาคออ่อนเหมือนเดิมเลยนะนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าหลังๆมาเนี้ยเขาไม่ดื่มแล้วนะ วันนี้สงสัยก็ดีใจมากที่ได้เจอกันกับเธอนั่นแหละจากนั้นพระเอกของเราก็เลยถามนะครับว่าตอนนี้นางเอกของเรายังเป็นนางแบบอยู่หรือเปล่านางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าหลังจากแต่งงานแล้วฉันก็เลิกเป็นนางแบบแล้วตอนนี้ก็เป็นแม่บ้านอย่างเดียวแต่ถ้าเธอดังเมื่อไหร่ฉันขอเป็นนางแบบได้ไหมพอพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นมันเองก็เลยดีใจนะครับก็เลยได้บอกกับนางเอกว่าถ้าฉันดังเมื่อไหร่เธอจะต้องยอมเป็นนางแบบให้ฉันจริงๆนะนางเอกของเราก็เลยรับปากไปจากนั้นพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณแล้วก็ได้ขอตัวกลับบ้านนะครับพอตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นะครับนางเอกของเราก็ทำกับข้าวมาให้พี่ผู้กำกับทางด้านพี่ผู้กำกับของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าเมื่อคืนเพื่อนเขากลับกี่โมงนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าหลังจากคุณเผลอหลับไปแป๊บเดียวเขาก็ขอตัวแล้วค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอากล้องไปด้วยนี่ครับถ้าเกิดเขากลับมาเอาผมฝากคุณเอาให้เขาด้วยนะนางเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงหลังจากนั้นพี่ผู้กำกับของเราก็เลยขอตัวไปทำงานแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็ได้มาหานางเอกนะครับนางเอกของเราก็เลยไปเอากล้องที่สามีของเธอฝากไว้มาให้พระเอกของเราพระเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณนะครับพร้อมกับบอกนางเอกของเราด้วยนะครับว่าเรื่องเมื่อคืนเธอพูดจริงนะเพราะว่าฉันไปลงสมัครไว้เรียบร้อยนางเอกของเราก็ตกใจเลยนะครับก็เลยถามว่าสมัครอะไรไอ้พระเอกของเรามันก็เลยหยิบใบสมัครขึ้นมานะครับนั่นเลยครับมันไปสมัครส่งหนังเข้าประกวดนั่นเองแต่ว่าพอนางเอกของเราเห็นนะครับตกใจเลยนะครับก็เลยได้ปฏิเสธว่าแบบนี้ฉันไม่เอานะแต่ไอ้พระเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าฉันลงทุนหมดตัวแล้วนะถ้าหากเธอปฏิเสธรอบนี้ฉันไม่มีโอกาสมีชื่อเสียงแน่ๆหลังจากพูดเสร็จมันเองก็เลยได้พุ่งเข้ามาเปิดอันตินานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับนางเอกของเราก็นั่งกินข้าวกับคุณสามีคุณสามีก็ได้ถามนะครับว่าเขามาเอากล้องแล้วใช่ไหมนางเอกของเราก็เลยบอกว่าเขาเอาไปแล้วค่ะผมเชื่อนะครับว่ายังไงเขาต้องทำตามความฝันสำเร็จแน่ๆนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยชวนกันกินข้าวแล้วก็นอนหลับฝันดีนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็ทำงานบ้านอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็มีรายเด้งเข้ามานั่นเลยครับเป็นพระเอกของเราส่งเป็นคลิปวิดีโอเมื่อวานมาให้นางเอกพร้อมกับส่งข้อความมาด้วยนะครับว่าทำไมอยากให้เขารู้เธอมาหาฉันที่บ้านด้วยนะแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ได้มาถึงเรียบร้อยนี่ครับก็เลยรีบขอร้องพระเอกว่าขอให้ลบคลิปวิดีโอออกไปเถอะแต่พระเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าฉันจะทำตามความฝันของฉันให้มันสำเร็จพร้อมกับชี้กล้องให้นางเอกของเราดูด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็มาส่งคุณสามีตามปกติแต่ว่าวันนี้หลังจากส่งคุณสามีเรียบร้อยนะครับไอ้พระเอกของเราก็ได้เข้ามาหาแล้วก็ได้บอกกับนางเอกของเรานี่ครับว่าวันนี้มันจะต้องถ่ายทำให้เสร็จซึ่งนางเอกของเราก็อยากปฏิเสธนะครับแต่ว่าเธอเองก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีคลิปวิดีโออยู่กับมันนั่นเองพอตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับพี่ภูมิกับของเราก็เลิกงานเรียบร้อยพระเอกของเราก็ยังถ่ายไม่เสร็จนะครับพอมันรู้ว่าพี่ภูมิกับของเรากลับมานะครับมันก็เลยมาดักรอแล้วหลังจากนั้นพี่ภูมิกับของเราก็เลยนอนหลับฝันดีแล้วมันเองก็ได้จัดการถ่ายทำต่อแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันประกาศผลนะครับนางเอกของเราได้รับเลือกเป็นรางวัลชนะเลิศตอนนี้ก็มีบริษัทใหญ่ติดต่อเข้ามาให้เป็นนางแบบค่อนข้างเยอะๆเลยนะครับส่วนไอ้พระเอกนะครับก็ได้เป็นผู้กำกับดังแถมยังได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวนางเอกของเราอีกนางเอกของเราก็เลยตัดสินใจนะครับบอกเลิกกับพี่ผู้กำกับของเรานะครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ